ศรัทธาอย่างแรงกล้าเรามีศรัทธาอย่างแรงกล้าเลยในการที่เราจะสร้างความสำเร็จในเรื่องนั้นๆเราต้องศรัทธาจะทำอะไรต้องมีความศรัทธาก่อน อุปสรรคปัญหามีไหมมีแต่ถ้าเราขาดศรัทธาขาดความเชื่อมั่นเมื่อไหร่เราก็เสร็จนะครับเราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีศรัทธาคำว่าศรัทธานี่โอ้โหบางทีมันก็อธิบายยากเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าคนเราถ้าจะศรัทธาอะไรอย่างหนึ่งมันจะหัวปักหัวปั๊มเลยนะมันจะลุยไม่หยุดเลยมันจะลุยมันจะทำมันจะไม่ยอมที่จะพ่ายแพ้ไม่ยอมแพ้อะไรเลยถ้าขาดศรัทธาเมื่อไหร่จบเลยเห็นนะเราศรัทธาในครอบครัวศรัทธาในคนที่เรารักหรือเราศรัทธากับใครก็แล้วแต่ศรัทธาในภาวะผู้นำในตัวผู้นำเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะตีก็จะตีศรัทธาของเราเองนี่แหละเขาจะให้เราเลิกทำอะไรสักอย่างเขาจะมาตีศรัทธาเราทำให้เราไม่ศรัทธาในสิ่งนั้นแต่ถ้าเราศรัทธาเราเชื่ออย่างแรงกล้าเลยว่าเฮ้ยมันต้องทำได้มันต้องประสบความสำเร็จได้ดิมันต้องสามารถเป็นไปได้เนี่ยเราศรัทธาเราเชื่อ การการมีศรัทธาการมีศรัทธาอย่างแรงกล้านั่นก็คือทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้ทำไมให้เป็นไปได้ อะไรที่มันยากๆเราทำให้มันสำเร็จอะไรที่มันยากๆเราทำให้ทำได้เราทำได้เรามุ่งมั่นทำได้แต่พอเราทำไปทำไปอย่างที่บอกแล้วบางทีมันท้อมันท้อมันทำไม่ได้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 มันจะถอยเอาแต่ถ้ามีศรัทธาอย่างแรงกล้าแล้วมีแรงบันดาลใจเมื่อไหร่นั่นแหละพอมีศรัทธาก็จะมีแรงบันดาลใจตามมาแล้วมันก็จะมุ่งมั่นต่อจะไม่ยอมแพ้ ตอนนี้ทุกๆท่านศรัทธาอะไรอยู่ แล้วทำเสร็จหรือยังแล้วทำได้หรือยังถ้ายังไม่ได้ศรัทธานั้นยังอยู่ไหมนี่แหละเห็นไหมเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างมากๆเลยนั่นก็คือจะต้องมีศรัทธาอย่างแรงกล้า